นี่วันนี้มารีวิวตัวนี้นะครับเป็น Honda City 1.5 SV นะครับ ถ้าไปออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ที่ 700,000 กว่าเลยทีเดียวเกือบ 800,000 นะครับ แต่วันนี้รถปี 16 ไม่แค่130,000ราคาเหลือแค่ 400,000 กว่าบาท แล้วก็ถ้ามีแบงค์10รับส่วนลดอีก 100,000 คันนี้เหลือ 300,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ ไม่130,000ตกเฉลี่ยวิ่งปีหนึ่งแค่ 10,000 กิโลนะครับถือว่ารถคันนี้วิ่งน้อยมาก และคันนี้แต่งหนักจัดเต็มมาให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กและไฟท้ายด้านหลังครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวดูว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง สภาพบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ และออปชันนี่ถือว่าเยอะถือว่าคุ้มเลยนะ เริ่มจากส่วนของด้านหน้านะครับ ไฟตายังใสกิ้งแบบนี้เป็นแบบ LED มีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับผม ไฟตัดหมอกก็มีให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ กระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งนะครับ ลายเอกลักษณ์ของ Honda อยู่แล้วมาพร้อมโลโก้ Honda นะครับ และตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าสีดำเลยนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้ดู clean ๆเลยนะ ไฟหน้าใสทั้งสองด้านนะครับ ไม่มีหมองเลย ไฟตัดหมอกมีให้หมดครบ คันนี้ล้อแม็กแต่งมาให้เพิ่มด้วย เป็นแม็กขอบ 15 สีบรอนซ์เงินนะครับผม มาพร้อมยางโตโย ดอกเหลือๆนะ สภาพโดยรวมถือว่าสวยงามเลย คันนี้มีไฟเลี้ยวติดกระจกมาแบบ LED ให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่กุญแจก็เป็นแบบ Smart Keyless ด้วยครับ มาดูที่ภายในตัวรถกันบ้างนะ ในแผงของประตูนะครับ จะได้เป็นผ้ากำมะหยี่สีดำอย่างนี้กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมริ้วรอยไม่มีนะ โอ้คันนี้มี Econ Mode ให้เรียบร้อย ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยแบบ multifunction คันนี้มีควบคุมความเร็วให้นะ ขับง่ายๆขับสบายๆเลย สภาพสวยๆแบบนี้ ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทั้งคันระบายความร้อนได้ดีสภาพกิ๊บๆนะครับ ให้ดูสภาพเบาะซะก่อน มีรอยยับเล็กน้อยนะครับ ให้ดูกันตรงๆรีวิวกันชัดๆ อย่างนี้เลย มาดูในส่วนของด้านในหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบนี้นะ มีสีฟ้าตรงขอบสวยงาม กล้องไม่โฟกัสอ่ะ นี่โคตรสวยครับผม หน้าจอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อย ระบบแอร์เป็นแบบออโต้มีปุ่ม push start ตรงนี้ให้นะครับ เกียร์ออโต้เบรกมือเป็นแบบ manual อยู่ เฮ้ย ตัวนี้มีที่พักแขนให้เรียบร้อยนะ มีที่พักแขนนี้ช่วยเรื่องการขับขี่ได้ดีมากเลย และมี paddle shift ให้ด้วยตัวนี้ นี่ มี paddle shift ให้นะครับ ด้านหลังอย่างนี้สับเกียร์มันๆ แล้วก็มีที่พักมีควบคุมความเร็วบวกที่พักแขนนี่คือขับไปไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย แค่กดควบคุมความเร็วปุ๊บพักแขนขับมือเดียวชิวๆครับยาวๆ เครื่องไม่อืดด้วยเอ้ยตัวนี้ยังไม่แกะซีลตรงนี้ออกเลย มีกระจกให้นะครับ แต่เดี๋ยวเก็บไว้แล้วกัน เป็นความใหม่ของลูกค้าเลยอ่ะ ส่วนกระจกเป็นตัดแสงแบบนี้ยังไม่ใช่ออโต้นะ ใช้มือปรับเอา นี่ช่อง power outlet มีช่องเสียบ HDMI มีชาร์จแบตได้นะครับ มีให้หมดครบทุกรู ตรงนี้วางแก้วน้ำได้อีก 2 จุด แล้วก็ไฟส่องสว่าง เป็นสีส้มแบบนี้นะครับ โอ้โดยรวมถือว่าสวยนะแล้วก็รูอันนี้พี่เล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้บางคนอาจจะงงนะอันนี้คือรูอะไรเป็นรูไว้แบบ บางทีตอนเราดับรถนอนปกติมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้แต่ถ้าเราเอากุญแจมาเสียบนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ได้นะเหมือนบางทีไปจอดห้างเซ็นทรัลนะพี่เขาแบบจอดเขาเรียกอะไรจอดซ้อนตูดกันถ้าดับรถใส่เกียร์ P ไว้มันจะขยับไม่ได้ใช่ไหมพี่ก็แค่เอากุญแจเสียบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ลากมาเกียร์ N มันก็จะขยับรถได้แล้ว เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆพี่นี่ตรงนี้วางขวดน้ำได้นะครับมาดูที่ด้านหลังกันบ้าง นี่ครับด้านหลังน่าใหญ่นั่งสบายนะ มีช่องเสียบ power outlet ให้ถึง2จุด ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆแผงประตูสภาพสวยกริบแบบนี้ เป็นผ้ากำมะหยี่ทั้งคันนะ ที่พักแขนมีให้ด้วยเป็นเขียงเล็กที่มีที่พักแขนให้วางแก้วน้ำได้2จุด ภายในถือว่าใหญ่นั่งสบายนะครับ นี่เลยที่เหยียดขาเยอะแล้วก็เฮดรูมเหลืออีกเยอะพี่ ถือว่านั่ง สบายเลยภายในไม่อึดอัดสภาพเบาะสวยกริบ โอ้ใหม่มากนะด้านหลัง รอยยงรอยยับแทบไม่มี โอ้โหก็ปล่อยรถไปนะครับ1คันพี่เราก็มารีวิวรถกันต่อแล้ว นี่เฮ้ยแล้วคันนี้นะพี่ไฮไลท์อยู่ที่ไฟท้ายเลยเป็นไฟท้ายแต่งที่โคตรสวยนะ ไฟท้ายสีดำแบบนี้ทำให้แบบรถดูดุดันดูเข้มขึ้นมาเลย นี่เลยนะตอนไม่เปิดจะเป็นสีดำอย่างนี้แต่ตอนเปิดก็จะเป็นสีแดงปกตินะพี่ไม่ผิดกฎหมายครับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะสวยโคตร แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังสีดำตัดกับตัวไฟท้ายได้ลงตัวมาก มาดูที่ด้านหลังกันหน่อยว่าพื้นที่การเก็บของเยอะไหม เยอะมากนะครับแล้วก็ดูดิ สภาพสวยๆเลยริ้วรอยไม่มีด้านล่างมียางอะไหล่ให้นะครับ ล้อกระทะมีแล้วตัวนี้พับตัวนี้พับเบาะได้นะใช้ง่ายๆแค่ดึงสลัก ปึ๊บอย่างไร ก็สามารถพับเบาะได้ด้วยเดี๋ยวผมพาไปพับให้ดู เพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้ ดึงปุ๊บ แล้วก็แค่มาดึงลงอย่างนี้นะ จะที่เพิ่มจะได้พื้นที่การเก็บของเพิ่มขึ้นประมาณนี้เลยอาจจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะแต่ในเพิ่มของความยาวเนาะเผื่อบางทีเก็บอาจจะเป็นไม้ถูพื้นหรืออะไรที่แบบลูกค้าไปซื้อในห้างเนาะแล้วมันเอากลับบ้านไม่ได้เราสามารถพับอย่างนี้ได้จะได้พื้นที่ของความลึกเยอะขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะพี่นี่สามารถพับตรงนี้ได้ด้วยไม่ใช้ก็แค่พับกลับนะพับได้ทั้งสองฝั่งเลย ถือว่าดีมากฟังก์ชันนี้ จิ๊บ โอเค ที่พักแขนเอาขึ้นอย่างนี้ สวยจัดพี่ แล้วรับประกันโครงสร้างเดิมด้วยนะคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้ำแมวกรอบใหม่ รับประกันทุกคันพี่ไม่ใช่แค่คันนี้หรอกที่เป็นรถของทางร้านเรานี่ Honda City คันหนึ่ง มาดูในส่วนของฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนั่งข้างคนขับนะครับ โอ้โหตัวนี้ก็มีกระจกให้เหมือนกันนะ มีให้นะครับเก็บของตรงกลางมี เล่มอันนี้ Honda ยังอยู่อยู่เลย เล่มเก็บคู่มือรถ อยู่ครบ นะครับ คู่มือรถยังมีให้อยู่ เดิมๆพี่คันนี้สวยจัด คอนโซลกลางใหม่มาก แล้วก็รถร้านเราที่มีสำเนาหน้าเล่มให้ดูแบบนี้ทุกคันนะใครที่แบบดูรถอยากดูสำเนาหน้าเล่มร้านเราปริ้นมาไว้รอให้ลูกค้าดูเลยไม่ต้องขอดูก็ได้นะติดอยู่หน้ารถไม่ต้องเสียเวลาเดินไปจับเล่มให้เราปริ้นมาให้ดู พร้อมให้ดูทุกซอกทุกมุมพี่แล้วดูความใหม่โอ้โห โดยรวมถือว่าสวยมาก ลำโพงเฮ้ยมีตรงนี้ด้วยเสียงดีนะคันนี้ ดูครับ ดูนะโครงสร้าง เดิมๆทั้งคันนะครับผมถ้าผ่อนคันนี้นี่งวดอยู่ประมาณ 6-7 พันเท่านั้นเองนะถ้าแบบฟรีดาวไม่ใช้เงินออกรถหรือใช้แค่10 บาทนั่นเองนะครับ นี่เลยสภาพโคตรสวยโคตรนางฟ้าพี่ โอ้ใหม่มากนะเอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้พี่ แคปหน้าจอทักบ้านเขียวมาได้เลยที่ @123b นะราคาออกใหม่ป้ายแดง 700,000 กว่าบาทวันนี้เหลือ 300,000 กว่าประหยัดไปประมาณ 3-4 แสนพี่ ได้รถสภาพสวยๆคุ้มๆแบบนี้ไม่แค่130,000และไม่130,000อย่างที่บอกพี่ปกติบางคนลูกค้าดูรถเนาะเห็นไมล์ขึ้นหลักแสนนี้บอกว่าไมล์หลักแสนมันเยอะนะครับแต่อย่าลืมว่ารถคันนี้ปี 2016 เมื่อเทียบกับไมล์ 130,000 กิโลนั้นรถมาอายุอยู่ที่ประมาณ 9 ปี 1 ปีวิ่งอยู่แค่ 10,000 กิโลซึ่ง 10,000 กิโลนี่ถือว่าเป็นอัตราการใช้รถถือว่าน้อยมากนะเพราะปกติรถจะวิ่งปีละประมาณ 20,000 เนาะถ้าแบบอัตราเฉลี่ยวิ่งปกตินี่มันจะอยู่ประมาณ 200,000 แต่คันนี้อยู่แค่130,000ถือว่าวิ่งโคตรน้อยพี่ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่สนใจคันนี้พี่อย่าลืมแคปหน้าจอทักบ้านเขียวมาได้เลยที่ @123b นะครับและใครมีแบงค์10นำมาเป็นส่วนลดได้ด้วยหรือใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับมีไลฟ์สดทุกวันด้วยนะสำหรับใครที่ชอบดูไลฟ์สดอัปเดตรถกันนะพี่อย่าลืมกดติดตามไว้และมีไลฟ์สดทุกวันก็คือ ช่วงแบบประจำเลยจะเป็นช่วงเที่ยงและช่วงเย็นนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ